สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาดูต้นไม้ของเรานะคะ ที่ปลูก ประมาณหนึ่งปี ก็จะมีทั้งต้นที่ตายแล้วก็ที่แซมใหม่ นี่ต้นยางนานะคะ บางต้นก็ยังตายอยู่นะคะ รอฝน หากฝนมาเราก็จะนำต้นมาแซม วันนี้มาทำความสะอาดตัดหญ้า คุมต้นไม้ อันนี้มะค่าโมง มะฮอกกานี อันนี้ที่ติดแล้วก็อันนี้ที่นำมาแซมใหม่ ขี้เหล็ก ตัวเร็วมากค่ะ ต้นยังสูงเลยค่ะ นะค่ะ เรากำลังตัดหญ้าแล้วก็มาคุมใต้โคนต้น เพราะว่าเดือนเมษาจะร้อนมาก ก็จะมีทั้งต้นที่โตแล้วก็ยังไม่โต แต่ว่าเราก็ตัดแล้วก็จะคุมตามโคนต้น ตรงนี้ค่ะ เรามาดูต้นแดง ต้นแดงจะทนแรงมาก แล้วก็จะโตดี ต้นแดงเราก็จะมีการนำผักหวานมาปลูก แต่ปลูกครั้งที่แล้ว รู้สึกจะตายไปเยอะ บางต้นก็รอด แต่ปีนี้เราจะนำมาปลูกใหม่ ต้นที่โตงามที่ติดแล้ว ต้นจะประมาณนี้ อันนี้เขาได้ร่ม ได้พี่เลี้ยงจาก ไม้แดงค่ะ โต นี่ต้นสัก ต้นสักก็ทนแรงดีค่ะ มีสัก มีแดง มีขี้เหล็ก พยุง ที่จะทนแรงดีอะค่ะ มะค่า เอ๊ะ ประดู่ ประดู่ค่ะ จะทนแรง อันนี้เราทำความสะอาดต่อไปค่ะ เรายัง อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นประดู่ค่ะ หนึ่งปีจะโตมาก อันนี้พยุง ต้นแข็งแรงก็โต โตเร็วมากเหมือนกัน พวกที่ยังเล็กอยู่ เรามาแซมทีหลัง บางต้น นะคะ ที่แซมทีหลัง อันนี้รอ ตัดแล้วก็มาคลุม ต้นรัง ต้นรังก็ทนแรงเหมือนกันค่ะ นี่กำลังโต จะโตช้าหน่อยค่ะ ต้นรัง ต้นรัง ต้นพยอม จะเป็นต้นไม้โตช้า เพราะดิน ดินที่ปลูกนี่จะเป็น นะคะ ขุดมาจากก้นสระ จะเป็นกรวด ดินเหนียว นะคะ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆ แล้วคุมคนต้น นี่พักเครื่องแล้วค่ะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ